ความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยการอ่านหนังสือ แชร์ แบ่งปันเรื่องราวดีๆจากการอ่านหนังสือ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็จะพามารู้จักกับหนังสือ ULTRAMAN เขียนโดยคุณสราวุธเฮงสวัสดิ์นะครับ เกี่ยวกับการวิ่ง อัลตร้าเทรล หนึ่งร้อย กิโลเมตร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือแบ่งปันหนังสือกันนะครับ ว่าจากสิ่งที่อ่านแล้วจะมีอะไรมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ก็เป็นหนังสือที่ได้มาใหม่นะครับ ULTRAMAN เส้นชัยไร้เหตุผลนะครับของคุณนิ้วกลมนะครับ ก็เป็นเล่มที่ไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับ มีเป็นประสบการณ์ของคุณนิ้วกลม ประสบการณ์การวิ่งอัลตร้าเทรลร้อยกิโลเมตร ก็ไม่คิดไม่คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ หรือคิดไม่ออกเหมือนกันว่าวิ่งร้อยกิโลเมตรนี่จะมีความรู้สึกยังไงนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับก็ให้ข้อคิดแง่คิดมากกว่าเป็นหนังสือที่เขียนเล่าประสบการณ์ของคุณนิ้วกลมนะครับ ในการวิ่งร้อยกิโลเมตร คิดว่ามันมีมันมีประโยคที่สามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ ปรับเปลี่ยนความคิดนะครับ โดยอย่างเช่นยกตัวอย่างเริ่มจากเป็นไปไม่ได้ เริ่มจากเป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นร้อยกิโลเมตรเรายังไม่เคยวิ่งนะครับ คุณนิ้วกลมบอกว่ายังไม่เคยวิ่ง มันก็เหมือนการเดินทางเข้าไปสู่พื้นที่แห่งความไม่รู้นะครับ พื้นที่แห่งความไม่รู้ก็คือเราจะต้องไปเริ่มต้น ในสิ่งต่างๆใหม่ เริ่มไปฝึกไปทำให้ตัวเองได้รู้พื้นที่ตัวเองนั้นนะครับ แม้ว่ามันจะมีความรู้สึกแบบว่ามีความกังวล เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดที่เรายืนอยู่นั้นมันเป็น มันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเมื่อเข้าไปสู่พื้นที่แห่งความไม่รู้แล้ว เราก็ได้เข้าไปตรงนั้นเราก็จะได้เรียนรู้ว่ามีสิ่งใดบ้างที่อยู่ในนั้น อ่านไปอ่านมานะครับ ก็ พบว่าในหนังสือก็มีแง่คิด นะครับ ให้เราได้พบอยู่หลายๆบทเลยนะครับ อย่างเช่น การฝึกซ้อม การที่จะไปวิ่ง เทรลนะครับ หนึ่งร้อยกิโล ได้นั้นนะครับ มันจะไปวิ่ง ภายในวันเดียวไม่ได้ และก็ใช้ จิตใจอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ดังนั้น การฝึกซ้อมก็เป็นสิ่งสำคัญในการ ที่จะไปประสบความสำเร็จในการวิ่งร้อยกิโลนะครับ คุณนิ้วกลมนะครับ ก็ได้ไปขอคำแนะนำจาก รุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ในการวิ่งเทรลนะครับ ก็คือพี่ป๊อกถือว่าเป็น อาจารย์ของคุณนิ้วกลมในการวิ่งเทรลครั้งนี้เลย ก็ได้ไปขอคำแนะนำว่า จะมีตารางซ้อม ที่ ภายในสองเดือนเนี่ยจะสองเดือนกว่าๆนะครับ จะช่วยให้วิ่ง หนึ่งร้อยกิโลเมตรได้ไหมนะครับ พี่ป๊อกก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ตารางซ้อม ซึ่งในตารางซ้อมนะครับ จะมี การวิ่งที่แบบว่า back to back ก็คือ อ วิ่งต่อเนื่องกันสองวันติดกันนะครับ เป็น ระยะเวลา หลายชั่วโมงนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมง ก็ นั่นก็คือ มันจะต้องทนอยู่กับความเหนื่อยล้า ทนอยู่กับความ จำเจ นะครับ เพราะว่าวิ่ง สามถึงสี่ ชั่วโมง มันเป็นอะไรที่ หนักหนักหนาสาหัสนะครับ ก็อันนี้ก็ทำให้เห็นถึงว่าถ้าไม่มีความมุ่งมั่นจริงๆ หรือ อ ไม่ตั้งใจจริงๆ ก็จะ ไม่ประสบผลสำเร็จ จากเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ สุดท้ายขอฝากข้อความในหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับ ความฝันคือเรื่องที่ยังไม่เป็นจริง แต่ไม่ใช่เรื่อง ที่ไม่มีวันเป็นจริง สวัสดีครับ